ชาติพยัคฆ์ลานนามาเตครับ
ไฟต์นี้เราซ้อมมากี่วันครับ
มาเตนครับรู้ตัวตอนนั้น
ออกมาแทนด้วยรู้ตัวกี่วัน
รู้ตัว อ้าวกว่านั้น
ห้าวันได้มีรายการอยู่ไหม
ไม่
ยังไม่มีด้วยพอดีก็โทรไป
ครับ
ก็เลยโอเคพร้อมมาเลยแต่เราก็ซ้อมปกติอยู่แล้วเนาะซ้อมอยู่ที่ค่าย
ครับ ครับ ชอชนะใจครับพัทลุงพัทลุงครับ
อยู่ที่ พัทลุงเลยก็อยู่ที่เดิมเรา
ครับ
แล้วมีใครเป็นผู้ป้องซ้อมมาอยู่นั่นตอนนี้
ก็พี่ๆในค่ายครับ
พวกในค่ายช่วยกันตอนนี้เราอายุ
ครับ สิบหกปีครับ
สูงเท่าไหร่ครับ
ร้อยเจ็ดสิบเอ็ดครับ
น้ำหนักปล่อยๆตอนนี้
ห้าสิบหกครับ
เรามวยสไตล์อะไรครับ
ฝีมือครับ
แล้ววันนี้เรามาเจอลูฟี่เคยต่อยกันไหม
ไม่
ไอ้นี่คือครั้งแรกเลย
ครับ
และได้ศึกษาเกมมาต่อยเขามายัง
ก็ศึกษาอยู่
เขามวยสไตล์อะไรพอจำได้ไหม
มวยเก่า
แล้ววันนี้เรามาเจอเขาเนี่ยเราวางเกมวางแผนเอง
ก็รอดูบนเวทีครับ
นะก็ต่อยตามสไตล์เราไปแล้วเดี๋ยวมีอะไรค่อยไปแก้ไขอาวุธกันบนเวทีเนาะ
ครับ ครับ
ล่าสุดเราก็ต่อยไปที่
ที่อ้อมน้อยครับ
อ้อมน้อยวันนั้นต่อยกับ
ตอนคุณสเกิร์ตครับ
เป็นไงบ้าง
เป๊ะครับ
พาไปคะแนน
เป๊ะอะไร
อืมเวทเท่าไหร่วันนั้นต่อย
ร้อยสิบห้า
ร้อยสิบห้าวันนี้มาต่อยร้อยสิบหกเนาะ
ครับ
แล้วเมื่อเช้านี้สอบหนักแล้วเป็นไงคืนหรือขาด
เกินอยู่หนึ่งปอนด์ครับ
บอลหนึ่งก็คือมาวิ่งตอนเช้ายืดเส้นยืดสาย
ครับ
ร่างกายตอนนี้เป็นไงกี่เปอร์เซ็นต์แล้ว
ก็เต็มร้อยครับ
สมบูรณ์แข็งแรงเนาะวันนี้พร้อมมาแจ้งเกิด
ครับ ครับ
พอชนะกับค่าย
ครับ
ไฟเราคุมมากี่กิโลครับ
ก็ สามสี่โลครับ
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมดกี่ไฟแล้วประมาณ
ห้าสิบกว่าครับ
เราคนจังหวัด
พัทลุงครับ
อ้าวฝากเชิญชวนแฟนคลับเรานี้นะ
ครับช่วยเป็นกำลังใจผมด้วยนะครับเต็มที่แน่นอนครับครับ
อ้าววันนี้ขอให้โชคดีถึงมาแทนแบบเต็มที่นะอ่ะขอโชคดีครับโอ้
ครับ ครับ
สวัสดีครับผมลูฟี่ตองพัทลุงครับ
ไฟเราซ้อมมากี่วันแล้วพี่
ก็ซ้อมมา สามสี่อาทิตย์ได้ครับ
ก็ซ้อมอยู่ที่ค่าย
แจ็คกี้ยิมครับ
อืมอยู่ที่
สกลนครครับ
มีใครเป็นผู้ฝึกสอนเราอยู่นะตอนนี้
มีเพชรสังคมแล้วก็มีหลานยาแก้วมีน้องๆในค่ายครับ
พวกในค่ายช่วยกันเนาะตอนนี้เราอายุเท่าไหร่ละ
ครับผม อายุยี่สิบสามปีครับ
สูงเท่าไหร่ครับ
สูงร้อยเจ็ดสิบ
น้ำหนักปล่อยๆตอนนี้
ก็ห้าสิบหกห้าสิบเจ็ดนะ
เรามวยสไตล์อะไรครับ
มวยเข่าครับผม
แล้ววันนี้เรามาเจอกับชาติพยัคฆ์
ครับ
เคยต่อยกันไหม
ไม่เคยครับ
อันนี้คือครั้งแรกเลยและได้ศึกษาเกมมาต่อยเขามายัง
ครับผม ก็มีดูบ้างนิดหน่อย
เขามวยสไตล์อะไรที่ดูมา
ก็เห็นมวยฝีมือครับ
อืมแล้ววันนี้เราจะวางเกมวางแผนไงดี
ก็วางเกมมาเดินให้เร็วครับ
ก็ตามสไตล์เรานะล่าสุดต่อยไว้ที่
ครับผม ต่อยไปที่ดอนเมืองครับ
ดอนเมืองวันนั้นต่อยกับ
ต่อยกับ จำไม่ได้ครับแล้วก็
จำได้ไหมเป็นไงชนะหรือแพ้
ชนะมาครับเบียดชนะครับผม
ชนะคะแนนอ่าวันนั้นเวทเท่าไหร่ที่ต่อย
ร้อยสิบหกครับ
ก็เวทวันนี้เลย
ครับผม
แล้วถ้าเช้านี้เข้าไปสอบหนักคิดว่ามาเกินเลยว่าค่ะ
ก็มาเกินครับ
ประมาณ
ประมาณปอนด์ปอนด์สองปอนด์ครับ
ก็คือ มาวิ่งตอนเช้านะยืดเส้นยืดสาย
ใช่ครับ ครับผม
ร่างกายตอนนี้เป็นไงกี่เปอร์เซ็นต์
ก็ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
สมบูรณ์แข็งแรงวันนี้พร้อมมาชนะค่ายเหมือนเดิม
ครับผม ครับผม
ไฟเราคุมมากี่กิโลครับ
ก็ประมาณสามสี่โลครับ
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมดกี่ไฟแล้วประมาณ
ก็ประมาณสี่สิบห้าสิบไฟได้ครับ
เราคนจังหวัด
สกลอีกคนนครนครพนมครับ
อ่าฝากเชิญชวนแฟนคลับเราหน่อย
สวัสดีครับชาวนครพนมช่วยเป็นกำลังใจช่วยเชียร์ผมด้วยนะครับ
วันนี้เต็มที่
เต็มที่แน่นอนครับ
อ่ะขอชนะก็ไปฝากนะอ่ะขอบคุณครับ
ครับผม ครับ